คุณน้องอันนี้ใส่แว่นมันก็เลยดูแบบแปลกๆหน่อยมันจะเป็นสีเนี่ย นะคะมนมนเอ่อเขียวประกายอะไรอย่างเงี้ยเทาๆนะคะ อุ้ยแต่ละ <laughs> ผมผมผีอุ้ย นี่เห็นจะจ้าเลยเนี่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวถอดแว่นก่อนเนาะโอเคค่ะ อย่างแรกนะคะ พี่โยก็จะต้องลงรองพื้นก่อนถูกปะเออหลังจากที่พี่โยทากันแดดแล้วเรียบร้อยแล้วนะพี่โยก็ต้องลงรองพื้นนะคะ คุณน้อง เออก็คือยังไม่แต่วันนี้พี่โยขอใช้ ซี ซี ครีมแล้วกันนะคะ คือตัวนี้เนาะเพราะว่า ซี ซี ครีมของเขาเนี่ยจะบางเบากว่า กว่า บี บี ครีมแล้วเพราะว่าวันนี้เนี่ยพี่โยคอนเซปต์อยากให้มันดูแบบบางเบาหน่อยเพราะว่าตอนนี้พี่โยก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องผิวหน้าเท่าไหร่ อันนี้คือไม่ได้เป็นฝ้ากระอะไรนะ เป็น วันนั้นที่ว่าโดนเล็บแล้วมันเป็นแผลเป็นเนาะ เนี่ยค่ะขวดมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ มันจะมีสองสีคือสีขาวสีชมพูเนาะพี่ใช้สีชมพูพี่เป็นคนผิวขาวนะคะเนื้อครีมมันจะเป็นอย่างนี้ก่อนสีขาวอย่างนี้นะคะพอเราใช้ปุ๊บมันก็จะเป็น เนี่ยเดี๋ยวมันมันจะปรับเข้ากับสภาพผิวหน้าเราเอง นี่นะคะ วันนี้ไม่ได้อะไรกับกับบีซูบีซูนะบอกก่อน แต่ว่าก็คืออยากแนะนำเพราะว่าใครหลายๆคนก็พูดว่ามัน work อะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะมันก็จะ อู้ <laughs> เห็นไหมคะ เออ บางคนถามว่าพี่โยใช้กระจกจากอะไรพี่โยก็ใช้จากกล้องนี่เลยนะครับก็คือไม่ได้ ไม่ได้มีกระจกอะไรเพิ่มนะ อืม คิดถึงกันบ้างหรือเปล่าเพราะคลิปแต่งหน้าไม่ค่อยมีก็มีคลิปกับพี่ตุ้ยวันก่อนเนาะก็เป็นแต่งหน้านิดนิดหน่อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็ก็ก็พี่โยอยากทำให้แต่เสียงพี่โยมันไม่ค่อยดีคุณน้องมันไม่ค่อยสบายอ่ะ เห็นไหมคะมันก็จะปรับเข้ากับสภาพผิวหน้าเราเองเลย นะคะ เออ บางเบาแล้วก็ไม่หนักไม่หนาด้วยเนาะ เนี่ยค่ะจะเป็นประมาณนี้เลยเนาะอ่ะต่อไปนะคะสิ่งที่พี่โยไปได้มาจากเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือแป้งแป้งรุ่นนี้นะคะมันยังไม่แกะเลยแป้งรุ่นนี้นะคะพี่โยใช้เบอร์หนึ่งเขาบอกว่ามี เอส พี เอฟ สี่สิบด้วยแต่ว่ามันขาวมากๆเลย พี่ก็ชอบนะขาวๆเนาะ ไม่รู้ว่าจะสู้คาเมล่าได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองใช้ดูแล้วกันเนอะว่ามันจะอยู่ติดหรือเปล่าเนี่ยค่ะ วันนี้เราเราอยากทำคลิปเป็นแบบสาวบิซูบิซูสาวแบบว่าหวานหวานแบบแนววิซูบิซูอะไรอย่างเงี้ย เออ เห็นไหมลืมทาคอนะ เพราะว่าเดี๋ยวโดนเจอหนวดตรงนี้ไง <laughs> มันจะโปร อืม วันนี้ใส่คอนแทคเลนส์สองคู่นะเอาคอนแทคเลนส์มาประกบกัน ไม่ได้ประกบหรอกใส่ไปทีละคู่ เออขำๆอืม เห็นไหมคะ มันก็คือเขาบอกว่าแป้งรุ่นเนี้ยมันจะขาวขาวแล้วก็มีเนื้อรองพื้นแล้วก็เป็นแป้งพี่ถามว่าแป้งรุ่นไหนของเขาคือเป็นแป้งที่หนาที่สุดเพราะว่าเป็นคนพี่เป็นคนชอบทาแป้งแบบว่า แป้งที่มันมีเนื้อไม่ใช่แป้งแค่แบบเหมือนฝุ่นออกฝุ่นออกอะสำหรับแป้งตลับอะนะคะ ที่มันมีเนื้อมีเนื้อหน่อยพี่ก็เลยลองซื้อมาใช้ดูราคามันพันกับเก้าสิบห้าบาทนะคุณน้องแต่ของพี่ได้ลดราคาเนาะเขาเขามีโปรโมชั่นลดสามสิบอยู่ในบีซูบีซูลองเข้าไปดูนะคะ ที่สาขาสยามสแควร์ เออ เนียนกริบคุณน้อง แต่สำหรับน้องๆที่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 แบบต้องการความหนาเนี่ย พี่โยแนะนำให้ใช้ E บี บี ของเขาตัวดีนะ เพราะว่ามันจะหนากว่า เออ แบบนี้เลย รุ่นเนี้ย นะเห็นใครๆหลายคนก็ว่ามันดีพี่ก็เลยซื้อมาใช้บ้าง นะโอเคค่ะต่อไปนะคะ คือเราเราได้เราได้หน้าแล้วก็รองพื้นเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ ก็ออกขาวๆนิดนึงเนาะ แป้งคนมาใต้เหมือนเดิมนะ <laughs> ต่อไปนะคะ พี่โยก็จะกรีดอายไลเนอร์นะคะอายไลเนอร์เนี่ยวันนี้เนี่ย ขยับก่อนอายไลเนอร์วันนี้เนี่ยก็จะขีดให้มันตาตกๆหน่อย เนี่ยค่ะ จริงๆมาทำคลิปแต่งหน้าเพราะว่าคิดถึงกันเนอะพี่ก็ยังไม่ค่อยดีร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่แต่ว่าก็ วันก่อนที่ไปทำผมแล้วพี่แจ๊คคือพี่ไม่สบายเลยคุณน้องไม่สบายเลยเห็นปะเขาแต่งหน้ากันแต่พี่ไม่ได้แต่งหน้าเลยก็ เออก็มาแต่งตอนที่ทำผมเสร็จแล้วเพราะว่าขอยืมเครื่องสำอางพี่แจ็คแต่ง อ่าก็ตาให้มันตกๆหน่อยเนาะ มิสทีนแม็กซี่แบ็กนะคะ อันนี้ ร้อยสามสิบกว่าบาทซื้อที่ห้วยขวาง ซื้อที่ไหนก็ได้คุณน้องที่มันมีขายอะ เนี่ยค่ะจะเป็นอย่างนี้เนาะ โอเคค่ะกรีดอายไลเนอร์ตกอย่างนี้เลยนะคะนี่ ตกเห็นไหมคะมันจะตกลงเป็นอย่างนี้นะคะตกชุดใหญ่นะคะคุณน้อง นี่เลยแล้วก็ลากเข้ามานิดเดียวนิดเดียวพอ คือโดยพื้นฐานพี่เป็นคนแบบแต่งหน้าเข้มอยู่แล้วเนอะเพราะเวลาพี่ทำคลิปอะไรพี่ก็จะเป็นคนค่อนข้างแต่งหน้าแบบเข้มนิดนึงอ่ะโอเคใช้สีตานะคะวันนี้ใช้ของ Gino m c r e นะคะที่เหมือนเหมือนเอ่อเดกเก็ตนะคะ ใช้สีขาวก่อน ปึ๊บแล้วก็ใช้สีน้ำตาลทาเบาๆนะคะ คอนเซปต์พี่น้ำตาลตลอดคุณน้องเพราะว่าสีน้ำตาลจะจะจะทำให้แบบว่า รูปตาเราเราโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะประมาณนี้เลยเนาะจิกแต่ตรงหางพอเบาๆนะคะ โอเค โอเคค่ะเราได้คิ้วกับตาฝั่งนี้นะเนาะเป็นแบบว่าสีขาวๆมุกๆแล้วก็มีน้ำตาเหลือบๆนะคะแล้วก็เป็นอย่างนี้เลยนะคะเห็นไหมเอ่ย อ่าพี่โยก็จะมาติดขนตานะคะเหมือนเดิมค่ะเอลิซ่าหนึ่งสี่สองนะคะคุณน้อง เห็นไหมอ่ะ นะคะ แปะกาวไว้ก่อน แล้วก็ อันนี้พี่โยก็ติดให้มันตกๆหน่อยเนาะ เหลื่อมๆมาทางปลายตาหน่อย นะคะ เพื่อจะให้ให้ตามัน อ่า ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องตั้งขึ้นมากนะ เพราะว่าคอนเซปต์เราวันนี้คือแบบว่าไม่ต้องตั้ง ไม่ต้องให้มันสะพรึงแบบปือๆมาก ก็ประมาณอย่างนี้เลย นะคะ แล้วก็ อ่า พี่โยเอาสีขาวของอันเนี้ยเนี่ย สีขาวของอันเนี้ยนะคะ มาทาตรง ตรงนี้อีกนิดนึง นะคะ เพื่อให้มันแบบสว่างหน่อยเนาะ เออ นะคะ แล้วก็ใช้พู่กันสีจุ้มสีเดิมจุ้มจิ้มสีเดิมนะคะ ปลายตรงปลายปลายอย่างนี้เนาะ ให้มันแบบเป็นกระบอกนิดๆอ่า ต่อไปนะคะ เขียนคิ้วก็ใช้ Gino Mac Ray เหมือนเดิม นะคะ แต่แบบนี้เป็นสี red brown นะ เป็นสีน้ำตาลแดง ปึ๊บ นี่ค่ะ ก่อนจะ ก่อนจะเขียนคิ้วสวยๆ ต้องกันคิ้วให้ ให้ ให้ ให้เกือบหมดก่อนนะคะ คุณน้อง อ่า ประมาณนี้เลย คิ้ววันนี้สั้นๆพอแล้วไม่ต้องลากยาว เงียบมากเลยวันเนี้ย อะไรอะ <laughs> ทีวีพี่ปิดทีวีไง เออ ทีวีโดนฟ้าผ่าพังอะ ทีวีที่ร้านอะ โป๊กมาก เออ นี่นะคะ คิดถึงทุกคนจริงๆอะเนี่ย ไม่ได้ทำคลิปแบบแต่งหน้าเลยอะ แบบมีแต่ทำคลิปแบบปัญญาอ่อนไง ไม่ได้ทำคลิปแต่งหน้าเลย เพราะมัวแต่แบบว่าไม่สบายนะคุณน้องนะ ชอบแป้งอ่ะ ชอบ เอ บี บี ของเขาด้วย มัน มันดูแบบว่าเหมือนเนียน เอ้ย ไม่เหมือนเนียน คือดูใกล้ๆคือเนียนเลยอ่ะคุณน้อง เนียนเลยอ่ะ พี่ชอบ อ่ะ ประมาณนี้เลยนะคร่าวๆนะคะ โอเคค่ะ ได้แล้วนะคะ ก็ตาแบบนี้เลยเนาะ แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราใช้ อี ทู ดี อันนี้นะคะ เริ่มไม่ใช่ บีซูบีซูละ อี ทู ดี นะคะ มาป้าย เอ่อ ตรงนี้นะคะ เป็นเกล็ดเล็กๆ ตรงหัวตาอย่างนี้เลยนะคะ ให้มันดูสว่างสว่างวิงวิงสักนิดนึง นะคะ อันนี้เลย โมเมก็ยังชอบเลยนะ อันนี้คือมันเกล็ดมันจะเล็กๆ แล้วมันก็จะแบบไม่ ไม่มีเหมือนเกล็ดเข้าไปในในตาเราทำให้เราแบบรู้สึกระคายเคืองตาเนาะ อันนี้ก็คือจะเป็นเกล็ดเล็กๆ เวลาแห้งแล้วมันก็ไม่ค่อยลอกเท่าไหร่ นะคะ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่พี่ได้จากบีซูบีซูคือปัดแก้มนะคะอันนี้เลยนะคะ เบอร์สองนะคะ ชื่อสีว่าสเตอรี่ โอ้อะไรสักอย่างเนี่ยนะคะคุณน้อง นะคะ เป็นเฉดอย่างนี้เลยนะคะ ไล่เฉดมาอย่างนี้เนาะ แปรงขนหมาอยู่ไหน เอานี่ค่ะ แปรงขนหมาตายนะคะ เหมือนเดิมของเอสเต้นะคะ คุณน้องที่ถามกันมาเยอะๆเลย อ่า สีก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เราเรารูด เรารูดอย่างนี้เลยเนาะ แล้วก็ปัด แปรงมันจะเป็นแบบเออ คือพี่ชอบตรงที่ว่ามันง่ายดีอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ปัดตรงนี้เยอะๆหน่อยแล้วก็ไล่มาอ่อนตรงนี้เนาะมันจะได้ดูว่าเหมือนลบโครงหน้าไปในตัวด้วย อ่า ต่อไปนะคะอ่ะปัดแก้มขาวๆนะต่อไปนะคะลิปสติกนะคะวันนี้พี่โยจะใช้ของ Tom Ford พี่โยเลือกมาสามสีนะคะ ก็มีสามสีนี้คือเบอร์ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามที่พี่โยมีอยู่เป็นประจำนะคะน้องๆก็รู้อยู่เดี๋ยวเราจะให้ดูสีเนาะ ถอดสามอันเลยค่ะพร้อมกัน โอ๊ย แบบนึงนะ นะคะสามสีนี้เลยใช้ลูกค้าประจำนะคะ สีคล้ายๆกันแต่มันไม่เหมือนกันนะ แต่วันนี้พี่โยขอใช้สีนี้แล้วกันเนาะสีเบอร์ยี่สิบเอ็ด นะคะ สี Naked Control นะคะ อ่าอย่างนี้เลย นี่นะประมาณนี้นะ ทุกคนรู้เลยอ่ะเสียงพี่โยเป็นเสียงแบบว่า เสียงคนไม่สบายเลยอืม แล้วก็แตะๆนิดเดียวพอนะคะก็ลิปสติกนี่มันจะเป็นกินนะ Tom Ford นะข้างบนก็เป็น Tom Ford นะคะ แล้วก็ใช้ gloss ของ Chanel นะทาเท้าอีกทีนึง เพื่อความวาว แล้วก็ใส่นะ